อีกแล้วเหรอ
ไลฟ์คู่เลยไม่เป็นไรงั้นก็ไลฟ์คู่คืนนี้อย่าลืมดูละครของพวกเรากันนะคะ
เขาบอกว่าหญิงอย่าร้ายนี่
หญิงไม่ ร้ายค่ะหน้าหวานซะขนาดนี้หญิงไม่ร้ายนะแต่ว่าอย่าเพิ่งซื้อเปลือกทุเรียนก็พอ อย่าเพิ่
<laughs>
งซื้อเปลือกทุเรียนก็พอแล้วก็มีคนมาเล่นเกมในแบบใน IG กันด้วยอะพี่กับว่า เขาถามอะไรนะบอกว่า วรนุชจะป่วนพี่ภูทุก EP เลยหรือเปล่า
โอ้โห ให้ดูเองดีกว่า <laughs> ให้คนดูตัดสินใจให้คนดูตัดสินครับ
ไม่ป่วนเนาะเฮีย
ไม่ปวดเลย
ออกจะชอบเป็นสีสัน
ไม่ปวด
ใช่ปะ
น่ารัก
ต้องรอติดตามนะคะแล้ววันนี้เราจะได้ดูอะไรบ้างคะเฮีย
<laughs>
ในตอน EP 4ของลออจันทร์ค่ะ
อันนี้คือสรุปเราจะดำเนินรายการกันสองคนเลยใช่ไหม เราจะ
ไม่มันเป็น dead air นะเฮียแล้วพี่บีทำไมไม่ขึ้นมาครับถ้าอย่างนั้นอะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อน มีคนนึงเข้ามา
ไหน
เอ้าทำไมเชิญไม่ได้วะสมิธพาสวิตเนี่ยทำไมเพิ่มไม่ได้อะ
จบละคือจริงๆทุกคนเปิดโอกาสให้หญิงทำคะแนนค่ะพี่ภู
<laughs>
พี่ภูเป็นยังไงบ้างคะอย่างเงี้ย
ส่ง ตัวแทนมา
ใช่ หญิงนุชสีสันจริง รอติดตามอีกหนึ่งอย่างก็คือแฟชั่นของหญิงนุชนะคะ
ใช่ ใช่
เพราะว่าหญิงนุชไปถึงกองก่อนคนอื่นตลอดแต่ว่ากว่าจะได้ถ่ายก็คือนานเพราะว่ามัวแต่ทำผมแล้วก็แต่งตัวค่ะ
อืม ใช่
คอสตูมจัดเต็ม
ถึงคนแรก
เกิน
แต่ได้เข้าคนสุดท้ายนะ
<laughs> แรก อุ๊ยมันจะเป็นฉากของเราแรกๆหรือเปล่าอ่ะเฮียที่แบบว่า ไม่รู้ EP นี้ออกมายัง EP 4ร้านทองปะคะร้านทอง
ใช่มีร้านทองด้วยเท่าที่เห็น teaser ก็จะมี
มีร้าน
ฉากร้านทองด้วยแล้วก็
ทอง
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีซีนบูด้วยวันนี้
อุ้ยจริงเหรอ
ใช่วันนี้มี
จริงๆอ่ะหญิงก็อยากแบบหญิงก็ไปเรียนบู๊เหมือนกันนะต้องรอดูว่าหญิงจะตามไปป่วนทุกที่ที่มีพี่ภูหรือเปล่า
ใช่ ครับ
หญิงก็เตะต่อยเก่งนะคะบนส้นสูงไปเลย
นี่
ถ้าเกิดว่าเตะ ไหน
เชิญละเชิญละเชิญคนไปละแต่พี่บีเขายังไม่เข้ามาเลยอ่ะ
ทำไม แต่พี่บีเมนนะครับตะเกีย
อ๋อนี่ไงเจอละพี่บี
เห็นคุณสมิธด้วยเนี่ย Love from Thailand เนี่ยสุดๆอะ FC เนี่ย
เจอแล้วเนี่ย คุณสมิธคุณเข้ามาสิ
มาแล้ว คุณสมิธเขาเลิกฟิลเตอร์ก่อนทำไมไปงานเหรอคะคุณสมิธอะ
ถ่ายละคร
สวัสดี
นี่มาแล้ว
เย้
แล้ว
สักทีครับ
เช้ามืดจริงของตัวจริงสมิธเนี่ย
ทำไม
ก็อยู่ดีมาไง
ในกลุ่ม
ไม่ตอบนะเออไม่ตอบ
แต่มาโผล่เลย
โคตรงง
แสดงว่าพี่ป๊อปโดนกันซีนแล้วตอนเนี้ย
พี่ป๊อปช้า
ป๊อปถ่ายละครอยู่
จบละ
คิดถึงคิดถึง
ทำลาย
จะร้องเพลงให้ฟังเหรอ
แต่เสร็จแล้วอีกฉากสองฉากเสร็จแล้ว
อุ้ย อยากดูเลยเรื่องอะไรอ่ะ
ลุ้นละ
คิวทอ
ลุ้นละ
งคิวทอง
อ๋อ
วันนี้มีอะไรน่าลุ้นบ้างครับ
อืม
คุณ
นี่ให้พี่บีดีกว่าชัวร์ชัวร์สุด
โอ้วัน ก็จะมี อะไรนะ
ให้พี่บีพูดดีกว่าชัวร์กว่า
ดันโอ้นี้ประวัติศาสตร์อีกแล้ว
จ
อ่า
ริงเหรอ
ประวัติศาส
ครับ
ตร์อ่ะ เริ่มแล้วก็ มีซีนบอกรัก ขอเป็นแฟนครั้งแรกอันน่ะ
หนูใช
แล้วก็เรามี
่ไหมกับหนูใช่ปะกับหญิงใช่ไหมคะ
<laughs> ขอเป็น
พี่หมู
หัวใจ
จริงปะ
เขากำลังสวีทกันอยู่ แต่หญิงหิวค่ะ
ฉากนี้เลยเหรอ
คิด
พี่บีละครสนุกมาก
มามากองนะมีแต่คนบอกว่าละครสนุก
ดี ฝากขอบคุณพี่ๆด้วย
เย้
จริง โอ้กราฟตาแดงมากอะได้นอนบ้างไหมเนี่ย
โหผมเพิ่งหลับเพิ่งตื่นครับพี่
เอ้ยเออกราฟอยู่ไหนเนี่ย
อยู่เกาหลีอะดิ
อัน
เมื่อกี้ผมหลับไปตอน
เฮ้ยมาดิ
ยอง
ครึ่งอะ
นี่อยู่ราชพฤกษ์เนี่ยขับรถมาหาหน่อย
ฮะ
ครับอยู่ราชพฤกษ์ขับรถมาหาหน่อย
รอประมาณ4 วันเดี๋ยวถึง
แล้วคุณผู้จัดเรา
โอเค
ก็กำลังสนุกกับการเปลี่ยนฟิลเตอร์นะคะแต่ยังมีผีกะมาขี่หลังเลยตกใจ
สวัสดี
อุ้ย
ครับ
สวัสดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปดีกว่า
บ๊ายบาย
เดี๋ยวคนสวัสดีครับบ๊ายบาย
เอาไปแล้วเหรอ
ฮะไป ไหนเดี๋ยว
มันบอกอะไรเหลืออีก สองซีนปะเหมือนได้ยินไม่ผิด
โหด
อุ้ยพี่มี
มาก
หิวไม่ได้ละครเหรอคะ อ้าวเงียบ
คือตอนนี้พี่กัฟไปทำงานหรือไปเที่ยวครับ
ทำงานครับ
ซูวาซูชิมี
ก็ต้องทำงานอยู่แล้วงานเยอะมาก
มีบ้าง
ยอม
ฉันก็กลัวเธอแบบอดนอนอดนอน
เอาละ ผมเจอตัวตายตัวแทนสมิธแล้ว
ใคร
ใคร
ไมกี้
จริ
นี่ผม
งเหรอ
อินไว้ไปแล้ว
อุ้ย FC พี่กาขอบคุณค่ะเบลล่า
เปล่า รอลุ้นกัน
ไหนหนูก็ลุ้นไปด้วยเนี่ย
มาแล้ว
Are you kidding me?
ทำไมต้อง
ทำไม
อยู่ในกอง นี่อยู่ใน
ทำไมทำไมด
ออมู
คนอื่นเขายุ่งยุ่งกันหมดเลย
ไม่เราคือแบบว่าเราต้องกระซิบตามเลยเหรอ
ออม
เขาเข้าไปคุยโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมคะ
ทำงานก็ได้
ฮัลโหล ฮัลโหล
ฉันอยู่ที่กอง
แล้วทำไมเราต้องกระซิบคุยกันด้วยอะทำไมน้องออมไม่ลดเสียงโทรศัพท์ลงอะ
เขาเข้าซีนกันอยู่
เธอก็ยังอุตส่าห์มา รอบที่แล้วไม่
สู้
ว่า
สู้ชีวิตปะล่ะ
สุด
อยากดู
ๆวันนี้
อยากดูลออจันทร์นะลูกพี
นี้
่
เราจะได้เห็นกัน
อะไรนะคะ
วันนี้จะได้เห็น
เห็นปะ
คุณ
เห็นเลยนะคะ
ได้เห็นคุณกัน ปีสี่ไหมครับ
อ่า
ยัง ไม่เห็น
คุณกัน
จริงเหรอ
วันนี้ตะเลตะเลตะลอนอยู่ในออฟฟิศแล้วก็ไปห้างคุณภูพา
หนูจำได้ว่าวันนี้หนูแบบเอารูปอะไรก็ไม่รู้ไปเคลี้ยงใส่หน้าลออจันทร์ว่า นี่มันอะไร อย่างเงี้ย
เล่น
นี่มันอะไร
ไป กินปะทะแล้ว
แล้วผมก็ยืนงงว่าแบบ
ฟิศเลยแล้วก็บอก
คุณเป็นใครอะ
ใช่ คุณเป็น
อย่างนี้ปะ
คือ EP นี้หนุ่มเท้าเอลวีนเลยว่าแบบนี่มันอะไร ไปบอกรักกันตอนไหน
เธอวีนทุกสิ่ง
ไม่ยอม
ใช่
บอกเลย
เนี่ยจีน่าสมิธถ่ายเรื่องเดียวกันอยู่ค่ะ
เห็น
โอ้ อดเลย
ข้างรักโอ้
อ้าวเหรอเขาถ่ายเรื่องเดียวกันเหรอ
ใคร อ๋อใช่
จีน่ากับสมิธ
ใช่สายรักใส่
พวกเรามันว่างไงครับไม่มีอะไรทำ
พวกเรามันว่าง ขอละครเรื่องใหม่หน่อยได้ไหมคะหญิงว่างมากเลยตอนเนี้ย
คือออม ฝ่ายละคร ฮะ
แล้วตะเกียบด้วยความโลกอ่ะก็เลยบอกให้ทุกคน คือเข้าไลน์มาก่อน พูดได้ไม่ได้ไม่ได้พูดได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแต่เข้ามา
แต่ว่าการเสียงดังมากเลยนะตะเกียแบบตื่นเต้นมากที่เป็นน้อง
เออ
ไม่ได้ยินออมปิดเสียงไว้
อ๋อโอเคแล้วน้องออมก็จู้ๆตกใจหมดเลย
จีน่าอยู่ไหนจีน่าถ่ายละครครับ
จริงๆน่า ถ่ายละครน่ะ
จีน่าถ่ายละครกับสมิธอยู่ครับ
พร้อมไหม ครับทุกคนเปิดทีวีรอเลยครับ
ใครมี อะไรไหมคะก่อนเข้าสี่วันนี้
จริงค่ะ
น่าจะ
มีคำถามกัน
รอ
มีแต่
ไหม
any questions for EP4 today เงียบ เงียบหาย
เงียบ เขาบอกว่ารอ 4 วัน
What did you say? What did you say?
เหมือนรอ 4 ปีเลยค่ะ
Oh shit, me too.
อะไรนะ
อะไรคะ
น้องตัว ไปมาคงเซฟซุย <laughs> ภาษาเวียดนาม
อ๋อ ถ่ายละครเรื่องเดียวกันอยู่พี่บีก็คือเข้ามาดูด้วยนะ
วันนี้จะจีบติดไหมคะพี่กัฟ
น่าติดไหม
จีบใครจีบ
ต้องถามละออ
หญิงเหรอ
ถามคุณภูติดนานแล้ว
คุณก่อน
<laughs> ผมอยากดูอะผมต้องรอเลิกงานแล้วไปดูย้อนหลังอ่ะ
แล้วถ่ายละครโหด
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวไปดูเผื่อ
เธอจะ
ไม่เป็นไรนะคุณกัน
เปิดสองเครื่องแทนเราไหม
ตัวละนุชเนี่ยสีสันทุกซีนเลยนะทุกคนแม่งแบบชอบมากเลยงง
จริง คล่องแคล่คล่องแคล่
เลย
เตรียมเตรียม
คล่องแคล่อุ้ย
เข้าป่า EP ไหนคะ
เข้าป่าอุ๊ย spoil ได้ไหมอ่ะ
เร็ว เร็วนี้
จริง เหรอ
แต่
ขอถ่ายใหม่ได้ไหมอยากไปป่าด้วยอ่ะอยากไปวิ่งหนีช้างด้วยอ่ะ
เออสองสาวไม่ได้ไปนี่ค่ะ เธอ moment นั้นอ่ะ มันจะไม่สนุกเว้ยมันมาเล่าถึงมันสนุก
ไม่ส เลย มันเวอร์มากเลย
มันน่าจะตื่นเต้นนะหนูเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบ
มันอั้นเหรอ
หนูเป็นคนชอบอะไรที่มันแบบว่าตื่นเต้น
จังหวะนั้นน่ะแกเอ้ย ชีวิตก็ชีวิตเถอะ วิ่งค่ะ
จริงเหรอมันน่ากลัวมากเลยเหรอ
คือมันไม่ ได้น่ากลัวหรอกแต่ว่ามันเป็นมูดแบบ คือทุกอย่างเร็วมากเลยพี่เพื่อนวอลมาปุ๊บทุกคนเก็บของจากพื้นที่ด่วนค่ะปึ้ง
หายกันหมด
อีไฟ กับก็งงกับไอ้กี้ยังไงครับพี่ผมช่วยอะไร ที่ตึมเสื้อผ้าก็บอกว่าพวกมึงไปก่อนค่ะพวกมึงมีค่ามากกว่านั้นค่ะไปก่อนเลย แล้วก็เอาทุกคนวิ่งกลับขึ้นรถอีจีน่าก็ลงมาจากรถห้องน้ำงงๆเกิดอะไรขึ้นหรอคะ
จบละ
เฮ้ยราวเสื้อผ้าถูกยกขึ้นไปบนรถตู้คือเร็วมากรถทุกคนออกหมดเลยแต่หลังจากนั้นก็ไม่มีแล้วนะก็คืออยู่เก็บของกันจนเสร็จเลย
อืม
<laughs> เนี่ยแหละหนูอยากไปดู หนูอยากไปเห็นกับตาในการที่ทุกคนวิ่งเก็บของกัน
ไปดูใน
ได้เบื้องหลังมีใช่ปะ
พี่ป๊อปบอกว่า
บอกว่ายังไม่เลิกเลยเหรอ
เลิกเลย
โถ
วชิระวชิระ
วชิระ
วชิ
พวกใครคะ
ระ
วชิระมาวชิระมา
เอาออมแล้วตกแล้วมันก็หายไป
เหรอ
ฮะ
เข้ามาเพื่อบอกว่ายังไม่เสร็จเลยขนาดเอง
โหแล้ววันนี้
ใช่
พูด
ส่งไปถามกัน
เดี๋ยวออมก็ต้องไปแล้วให้พี่กัฟเข้ามาเอ้ยให้พี่ก๊อฟให้
พี่ป๊อป
พี่ก๊อฟไหนอะ
เจ
ป๊อปพี่ป๊อป
พี่ป๊อปพี่ป๊อป ให้พี่ป๊อปเข้ามาเปล่า
น้องยังไม่เสร็จไง เราต้องไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
จะมาเล่าขวัญพี่ป๊อปกันเจอพี่ป๊อปครั้งแรกน่าจะเป็นฉากแบบที่เป็นงานเลี้ยงอ่ะคือกลัวมากเลยอ่ะเพราะว่าการไปด่าคุณชายเขาไปเยอะ แล้วเขาก็
แกตอน
เหมือนจะเข้ามาต่อยกัน
ก็คืออีกนิด
เขาละ
นึงก็คือจะรุม ต่อยผู้หญิงอ่ะฉันรู้สึกว่าแบบ
ใช่ ใช่ พี่ป๊อปแบบครั้งแรกที่เจอกับการคือกันกลัวเลยอ่ะแบบเหมือนเดินเข้ามาแล้ว ดับ
อะไร
คือ
ได้ผมทำไม
เออ
คือพี่ป๊อปเขาเป็นดูเขาพี่ป๊อปเขาดูเหมือนแบบชายร่างกำยำอะนึกออกปะ
พี่ป๊อปบอกว่าไม่ได้ฟันดำตอนนี้เขาว่า
เฮ้ย
ทำไมเขาไม่ทำอะไรมา
ถ่ายพีเรียดเหรอพี่
ถ่ายพีเรียดแน่เลยอ่ะ
โอ้อะ
เคี้ยวหมากอยู่เลยเหรอ
ต้องหมากมาเหรอ
เขาเคี้ยวหมากอยู่แน่เลยอ่ะ
เดี๋ยวฉันออกให้ก็ได้แล้วเดี๋ยวฉัน ป๊อป
เขาบอกว่าคุณภูกับหญิงนุชจะมีผีผลักไหมคะผู้จัดเนี่ยมันก็ต้องนิดนึงหรือเปล่าเพราะว่าละออไม่อยู่เลยอ่ะ
นั่
เออแล้ว
นน่ะสิ
ออก็คือตัดตอนเวอร์
เนี่ยแล้วก็ตอนเนี้ยคือแบบกล้องอยู่ข้างๆกันถ้าหนูหันไปก็คือแบบเนี่ยจุ๊บได้เลยหนึ่งแมทเป็นของหนู
ผมรักเธอยิ่งชีพ
อย่างเงี้ย
เฮ้ย
หนึ่งแมตช์เหรอ
หนึ่งแมท
หนึ่งแมตช์ว่ะ
เลยเพราะว่าลออจันทร์ไม่อยู่เพราะฉะนั้นพื้นที่ออนไลน์เป็นของนุชและเป็นของหญิง
เอ้ย อ่ะเดี๋ยว
แล้วถ้าไปจีน่าสมิธอยู่ไหนคะ They are shooting now.
ถ่าย ละคร ครับ
Day shooting ครับ Day shooting นะ
<laughs> ดราม่าค่ะ
Day shooting team ค่ะ
Love
เอ้ยเดี๋ยวออกให้ป๊อปดีกว่าแป๊บนึง
here แกจะเข้าเหรอพี่ อ้าว
เขาบอกว่าฟันดำนี่คือ
ไป
อ้าว
เขาจะเข้าหรือไม่เข้า
ไหนลองดูซิพี่ป๊อป
มีฉากงานมั่นคุณกันไหมคะมีป่ะพี่
มีสิ
มีแต่ไม่ใช่วันนี้ป่ะ
เร็วๆนี้เร็วๆนี้เร็วๆนี้คิด
ไม่ ประมาณ6-7ป่ะพี่
ไม่น่าเกิด คนรู้ก็ออก
หัว
เออ
ใจพลิ้วยังติดตาอยู่เลยครับหัวใจพลิ้วอ่ะหัวใจพลิ้วอะไรนะ
หัวใจพิ้ว
เออชอบมากเลย ชอบชอบชอบ
หวาน
นะมากเลยหัวใจพิวอ่ะ
หวานเจี๊ยบอะสิ
เออน่ารักมากเลยพี่ป๊อปเล่นแบบโอ๊ยโอ๊ย หัวใจมันพิว
จิ้นจิ้นคุณภูกับหญิงได้ไหม
ว้าย
อ่า
ต้องให้เขาเข้ามาอีกคนนึงกันถึงจะไปอยู่ข้างๆพี่ภูได้ค่ะ เร็วเชิญมาอีกคนนึงค่ะ
แล้วอ่ะเขาไม่เข้าอ่ะเขาน่าจะฟันดำอยู่อ้าวหายไปแล้วพี่
จบละ <laughs> พี่ปีเข้ามาเถอะครับ
เข้ามาใหม่
ทุกคนเปิดจอทีวีรอหรือยังคะตอนนี้ สองทุ่มครึ่งเราจะดูละครพร้อมกันนะคะ
ป๊อปไม่เข้าเหรอสรุป
หายไป แล้วครับพี่
จะบอกว่าเราอาจจะต้องไปแล้วแหละทุกคนเราโดนเรียกตัวแล้ว
น่าจะ โอเค
เอ
สู้ครับ
อ
สู้ๆ
ทีมดูย้อนหลังครับทีมดูย้อนหลังครับ
ครับ
สู้ๆนะคุณกัน
อืมเลิศจริงๆ อ้าวการหา
ครับ
บ๊ายบายละทุกคนครับ
บ๊ายบายครับ
เขา อ่ะการหายเนี่ย
ค้างปะเนี่ย
ละออไปไหนคะละออนอยู่
เชิญครับ
วันนี้เราไม่อยากจะ
ค้างมากเลยอ่ะ
บอกเลยว่าทุกคนอาจจะ ไอฉากจุ๊บ
อันนี้ค้างหรือว่า
อะวันพรุ่งนี้
กันค้าง หรือว่ากันค้างคนเดียว
อ๋อฉากจูบแรกคือพรุ่งนี้เหรอครับ
แต่เหมือนทางทีมสีสันเขาเอามาลงก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็นะ
อ๋อ
EP 4 EP 4น่ารัก EP 4ก็จะเป็นขอเป็นแฟนกันก็จะมีความตะมุตะมิอะไรอย่างนี้
โอเค ฝากรอติดตามด้วยครับผมจริงๆมันก็มีน่ารักซีนน่ารักทุกๆตอนแหละอยากให้ดูทุก
ใช่มันน่า ตอนดูเถอะ มันน่ารัก
ๆอ้าวเนี่ยพี่ป๊อปกลับมาแล้วตามพี่บีบีกลับมาหน่อย
เอ้า
เพิ่มขึ้นมาเลยให้มันเป็นสี่คน
ว่าง เข้าไหมพี่
บอกเลย พวก
คน
ฟันดำก็ไม่เป็นไรพี่
เราอะ
อยากฟันดำ
ป๊อป
มาเร็ว ส่งยังส่งยัง
แอด
ออกกลับเป็นเฮดถูกปะ
แอดไปแล้วเขามี
มีคนจากทั่วโลกมาสวัสดีพี่กัฟเต็มเลยครับเม็กซิโกเจแปน
ความเจ็บแปด คนชีวา
มันไม่ใช่แบบไอโฮไออะไรนะไอโอไฮโออย่างเงี้ย
กลางคืนเราก็ต้องคมบาวะปะคมบาวะ
โอ้
ไปมัสกับอย่าแกล้งขอร้องทำไมอะพี่
เฮ้ยมาดีไม่เป็นไรหรอกแป๊บเดียวเดี๋ยวละคร
มาเลยพี่ป๊
ไปแกล้ง
เข้า
อป
เรา มาช่วยกันโปรโมทละครครับพี่
ถูกต้อง
ไหนบอกเธอ
ถูกต้องครับ
ไง
ใช่ไหนบอกว่าจะถือกล้องมาถ่ายพวกเราเลยเก็บ react ตอนพวกเราดู
เอ
ใช่
อ เนี่ยอีป๊อปบอกว่าอะไรนะถ่ายละครฟันดำมุ้ยอยากเอารูปนี้ลงมากเลย <laughs> เข้าไปดูเฉย
หนูชิงลงก่อนแล้วเพราะว่าไม่งั้นผู้จัดจะลงรูปหนูแบบน่ากลัวหนูต้องรีบ ไหนยิ้มให้ดูหน่อยได้ไหมคะพี่ป๊อป
สภาพผม เห็นฟัน
เออวชิระสรุปวชิระขึ้นเป็นเจ้าชายแทนเหรอครับ
ใช่ครับผมอยู่เวียงภูครับ
เวียงเขาเลิกฟันดำแล้วเปล่าพี่เขาเลิกเคี้ยวหมากแล้วเปล่ายุคเนี้ย
ออกไม่ได้เพราะว่าต้องหาที่ ผมก็ไปแล้ว
ๆอ๋อ
เท่อะ
เท่
เท่มากเลยครับพี่ป๊อป
อ้าวไปจริง
เอ้า เอ้า
นี่แล้วพี่ป๊อปนะ เมื่อวานมั้งเหมือนกับว่าแกจริงๆแกอยู่สีพีสีเดียวกันแล้วเหมือนเขาจะไปซ้อมบอลเมื่อวาน <laughs> เขาก็หาเพื่อนหาอะไรทักหาทุกคนสรุปไม่มีใครไปดีแกบอกแกไหวตัวทันไม่ยอมไป
ไม่งั้น
ไม่ เอา
ไปเหงา
ไม่